สวัสดีค่ะทุกคนพี่นี่จะมารีวิวคุณปุ่นนะคะคุณปุ่น
มามาแล้ว
ปุ่นนี่อะไร
หมาไปแล้วน่ะ
ลงมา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 
หมามาแล้ว
ลงมาก่อน ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อปุณ
อายุเท่าไหร่
อายุห้า
อะอายุอายุอนุบาลแล้วครับ มานี่เริ่มมานี่ก่อนมานี่ก่อน พูดกับเล่นกับหมาพูดอยู่อนุบาลสอง
มันเอาเรือบ้านสอง
อยู่
อยู่ที่
อยู่
อยู่
อนุบาล
อนุบาล
สอง
สอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหนพาพาคนดูไปชมบ้านหน่อย ไปเลย เข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้านเลยค่ะ ที่ไหนนะ เข้าหลังบ้านมืดมืดเปิดไฟแป๊บ ถอดเขาถอด ปิดประตูแป๊บ ไหนรีวิวหน่อยมีอะไรบ้าง อันนี้เหรอครับอันนี้อะไร
เชื่อ
ตู้เสื้อผ้าใช่ไหม
เออ
มาแล้วนี้อะไร เนี่ยตู้อะไรตู้อะไรอันนี้ตู้อะไร
ดูตุ๊กตา
อันนี้ห้องอะไร
ห้องห้องครัว
ไหนไปดูในห้องครัวคมดูหน่อย
อืม
ไหนห้องครัวมีอะไรบ้างนี่ กระทะกระทะ
อยากเล่นมวยค่ะ โอ้โห
นนอบขนมปังค่ะ
ไป
ไปเร็วปุ่นไปเร็ว ไปเร็วปุ่นปุ่นไปเลยไปเร็ว ไหนไปรีบห้องนอนหน่อย ห้องนอนห้องนอนห้องนอนเป็นยังไง ดูห้องนอนสิ
เป็นว่าแก้วมันจะไหลมาเลย
ไหน
ตา
ห้องนอนปุ่นอยู่ไหน
ฮะ
ไหนที่นอนปุ่น
เนี่ย
นี่ใช่ไหม
เออ
ไป ไปไหนไปดูห้องน้ำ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  แล้วไปไหนไปดูห้องน้ำห้องน้ำมาอ่ะปุ่นนะเปิดลูกแก้วมา ปุ่นลูกแก้วมา
ยังไม่ได้เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวบ้านเสร็จก่อนใช่ไหม
เอ๊ะมาเสร็จไหม
ห้องน้ำห้องอะไร
เออ
นั่นนั่น
ในห้องอาบน้ำในห้องขี่
อันนี้ที่อะไร
ฮะที่แปรงฟัน
อันนี้อะไร
นี่แหละเช็ด
ไปไปไป นี่อะไร
ตู้เสื้อผ้า
โอเคอันนี้อะไร
ห้องน้ำ
โอเคไปรีวิวกันนะ
เออไปห้อง
ไปข้างนอกไป
โอเคมันมีรองเท้าอยู่
ปุ่นครับอีกเพิ่งเล่นลูกยางนะครับเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวคุยกับคนเสร็จก่อน
โอ้
เดี๋ยวคุยกับคนเสร็จก่อนค่อยเล่นนะครับ
เออ
เร็วมาเร็วทุกมาเร็วเนี่ย
มันแค่เดี๋ยวมันก็ไปเก็บไปกัน เฮ้ยน้อง
น้องมากนะคะ
ว้า
โอเค นี่เรามารีวิว ญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะทุกคนถ้ามีพักสองพักสอนจะมารีวิวน้องหมากับน้องปุ่นค่ะ ถ้าใครอยากให้รีวิวก็ กด กดไลค์นะคะแล้วก็กดบวกกดหนึ่งมาให้ด้วย ค่ะ ในปุ่น ปุ่นเล่นสเก็ตบอร์ดเป็นไหม
เป็นอะ
ไหนสเก็ตบอร์ดอยู่ปุ่นอยู่ไหน
นี่นี่
ไหนเล่นให้ทุกคนดูหน่อยมามา ปุ่นยืนเล่นเป็นไหม
สีเล่นไม่เป็นฮะ
มา มาเร็ว ไอ้ปุ่นยืนเล่นหน่อย ไอ้ปุ่นยืนเล่นสเก็ตบอร์ดได้ไหม ไอ้ปุ่นยืนดิ เออปุ่นปุ่นเล่นไปแล้ว ปุ่นไอ้ปุ่นทำไมดิ ไอ้ปุ่นปุ่นทำแบบนี้นะปุ่นทำแบบนี้นะนี่ปุ่นเอาขาเหยียบตรงนี้ปุ่นกับปุ่นมา
มา
ปุ่นนะ
ฮะ
ทำทำเหมือนเดิมนะแต่ปุ่นห้ามมาเหยียบตรงนี้นะครับเหยียบข้างหลังนะ ทำนี้ ทำเดิมเลยไป
อืม
มาเออทำไปไปเลย
เออ
เก่งไหม
แม่เก่งอยู่
ไหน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 ปุ่นสเก็ตบอร์ดพี่อยู่ไหนหาให้หน่อย
ฮะ
สเก็ตบอร์ดพี่อยู่ไหนสเก็ตบอร์ด
นี่นี่นี่ ไอ้มินเป็น
อ่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แล้วหายแกไม่เป็นได้ได้ได้
กูเร็ว เล่นมาเร็วมาเล่นก่อนเล่นก่อน มาเร็ว ไอ้ปุ่นยืนเล่นนะปุ่นนะ ปุ่นเริ่มอยู่ตรงนี้ กูเร็วไปทางนู้น
ว่าเก็บ เก็บก่อน
ไอ้ปุ่นไปเลยพอแม่หนึ่งสองสาม เอาปุ่นไปไรได้
มันแบบนี้ก็ต้องมันหมุนติ้ว
โอ้โห
เดี๋ยวนะนะ มาเล่นนะ
โอ้ ปัง ปุ่น
เนี่ย
ไอ้ปุ่นไอ้ปุ่นปุ่นอยู่บ้านอะไรครับ
ฮะ
ไอ้ปุ่นอยู่บ้านอะไรไอ้ปุ่นเพิ่งมานี่ก่อน ไอ้ปุ่นนั่งก่อน ไอ้ปุ่นอยู่บ้านอะไร
บ้านไปเต็ม
ไม่ใช่ปุ่นพวกเรานะบ้านพลทา
บ้านนนทา
มันก่อนปุ่น
มาละ
ก็ช่างหมา มานี่ปุ่น
ฮะ
แม่ลูกก้ามานะมันอยู่ตรงนี้
อืม
พูดด้วยนะพูดตามพี่นะ
อืม
ตำบล
ตำบล
กุตะไคร้
โตตะไคร้
อำเภอ
อำเภอ
ป่าปาก
ปาป่า
จังหวัด
จังหวัด
นครพนม ไหนพูดดิ
นครพนม
บ้านโพนทา
บ้านบนหา
เป็นไหม
เป็น
พูดดิ บ้านอะไร
ว่าสี
ปุ้นน้ำหนึ่งถึงสิบหนี
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาพูดแล้วหนึ่งถึงสิบเอ็ดเป็นไหม
เออ
หนึ่งถึงยี่สิบอ่ะ
เออเออได้
นะสิบเอ็ดถึงยี่สิบได้ไหม
สิบเอ็ด
อีก
ฮะ
สิบสิบอะไรอีก
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบถึงสามสิบได้ไหม
เออ
นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ไอ้ปุ้นเนี่ยดูเลยนะ จำพี่นะหนึ่ง ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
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 ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
สามสิบสอง
สามสามสิบสี่สามสิบห้า
ไอ้แบบปุ้น
เฮ้ยโยเฮ้ยโย
ปุ้น ไอ้ปุ้น ปุ้นปล่อยตัวไปโรงเรียนปุ้นมีเพื่อนไหม
มีมี
ชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าคุณคุณแบบจากเล่นนะคุณคุณเล่นคนนั่งอ่ะ
พี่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 ขอตัวใหญ่ไหม
แบบขอไว้ตัวใหญ่แบบ
ตัวเตี้ยๆทับปุ่นเหรอ
คนนั้นน่ะ เป็นเนื้อเป็นอ่ะคน
เหรอ
เออมีคนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้า
ปุ้นไหน ปิดคลิปให้พี่หน่อยบอกว่าบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับทุกคนว้า
ไอ้ปุ้นอย่าอย่าเอาออกมาบอกว่า ถ้ากดไลค์ถึงสามสิบไลค์
ถ้ากดไลค์แชร์ชื่อไลค์
จะทำภาคสอง
อ่าภาคสอง
ให้ดู
ให้ดู
นะครับ
ครับ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บ